เขียนดวงนะคะ วันนี้ก็จะเขียนดวงรูปดวงพม่านะคะ ก็ลูกค้าต่างประเทศนะคะ ของทางอินเดียนะคะ ตอนนี้รหัสดวง 155 อายุ 57 ปี ตอนนี้เสวยอายุอยู่ที่พระศุกร์ตั้งแต่ 52 ถึง ตอนนี้อายุย่าง 57 เสวยอายุอยู่ที่พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ถึง 58 ปีถึงจะออก แล้วจากนั้นดวงเสวยอายุก็จะเดินย้ายเข้าไปสู่พระจันทร์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ในดวงก็แน่นอนเรื่องอาชีพการทำมาหากิน เจ้าชะตาก็ยังวุ่นวายกับเรื่องการทำมาหากินนะคะ เพราะว่า 3 2 1 7 5 6 7 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นดวงอายุจรตอนนี้อยู่ที่ตั้งแต่เดือนกุมภา 67 ถึง 68 พฤหัส 1 2 3 7 6 5 4 ก็จะหมดเดือนแล้วนะคะ จะหมดเดือนกุมภานี้ก็จะครบรอบอายุก็จะเป็นอายุย่าง 58 58 เขาก็จะเดินเข้าสู่ดาวราหูแล้วนะคะ ดาวราหูค้นทรัพย์ ดาวราหูเป็นจอมเกเร เพราะฉะนั้นถามว่าจะดีไหมคะ ดาวราหูก็ไม่ได้แปลว่าเสียหมดทุกเรื่องค่ะ กุมภา68ถึง69 1 ปี 1 ปีมี12 เดือนเขาเรียกว่าดวงจรของ ปี68เนาะปี68ดวงจะเดินเข้าสู่ดาวราหู2 3 4 5 6 7 1มันก็จะมีคำแนะนำอยู่นะคะเพราะว่าเราควรวางตัวอย่างไรมันเป็นการส่องดูเรื่องของ อนาคตของเรานะคะ มันเป็นเหมือนแผนที่ชีวิต นำทางเป็นแนวทางนะไม่ได้ ให้ดูงมงายนะคะเพราะว่าการดูไม่เน้นเรื่องของการงมงาย ดูแบบมีสติ เพื่อให้เราได้ระมัดระวัง เท่านั้นไม่เน้นดูแล้วงมงาย ตามที่เป็นข่าวนะคะเพราะว่า ที่นี่เน้นดูอย่างมีสติแล้วดูเพื่อเป็นแนวทางที่จะเข้าไป เอาไปนำทางของชีวิตเท่านั้นไม่ได้เน้นงมงาย งมงายต้องไปดูที่อื่นนะคะ6 56 36ถึง56แต่เจ้าชะตา57แล้ว ต้องบวกเพิ่มอีก15เป็น6 5 50เจ้าชะตา57ตอนนี้56 56กับ15เป็น1เป็น6เป็น71 71 57ถึง71อยู่ดาวจันทร์เป็นดาวเข้าสู่เดินเข้าสู่อายุเลยนะทีนี้เดินเข้าไปสู่สุขภาพเลย ก็ตามวัยนะคะเพราะว่าวัยนี้มันก็ต้องเป็นวัยของสุขภาพ มันก็จะเป็นวัยของสุขภาพช่วงถึงเท่าไหร่ ตั้งแต่57ถึง71เดินเข้าสู่วัยสุขภาพ15 ปีเนี่ยเรียกว่าเราต้องรู้จักดูแลตัวเองนะคะ อย่ามัว แบบว่า วุ่นหัวใจมันจะทำให้สุขภาพของเราไม่คุ้มเนาะ เพราะว่าแผนผังชะตาชีวิตบอกแล้วเดินเข้าสู่สุขภาพ แต่ว่า เดินเข้าสู่สุขภาพทั้งสองจุดเลย เพราะฉะนั้น ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะคะตั้งแต่57 58ขึ้นไปโดยเฉพาะ59ขึ้นไป นะ5 57 58 59 60 61นี่เน้นเลยว่าอายุ61ต้องระวัง สุขภาพเป็นอย่างมาก อายุ61เขียนไว้นะคะ เขียนไว้เวลาจะคุยกับลูกค้าอายุ61เน้นต้องระวัง สุขภาพ เพราะจะได้ระวังตัวไว้ว่าไม่ไปเอาความคิดไปว้าวุ่นเรื่องอื่นๆนะคะ เพราะคนเราถ้ารู้ว่าอะไรสำคัญ เราก็ จะได้ วางแผนชีวิต การดูดวงมันเป็นการดูไว้เพื่อวางแผนเนาะ ไม่ได้ดูเพื่องมงาย เพราะว่า ไม่ได้สอนงมงาย ดูแล้วรวย ดูแล้ว จะมีบุญมีขึ้นสวรรค์ ซื้อบุญซื้อสวรรค์ซื้อบาปซื้อบุญไม่ใช่นะ อันนี้ดูเพื่อเป็นแผนที่นะคะ แผนที่ชีวิตไม่ดูว่านิ้นได้รวย ดวงคนนี้ทำไมถึงได้ไปต่างประเทศ เพราะว่า ตัวของเขาเองเขาเรียกว่า ดวงมันกำหนดมาเนาะกำหนดมาว่าชีวิตของเขาเกิดที่หนึ่ง ต้องไปเจริญเติบโตอีกที่หนึ่งมันเป็นปัญหาแหละพูดง่ายๆว่า มันมีเหตุ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่อง ลิขิตกรรมที่เจ้าชะตาเขา เกิดมากี่ภพกี่ชาติเขาสร้างสมไว้ก็บอกว่าดวงเขาจะต้องไปเติบโตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนถึงต่างประเทศ การได้ต่างถิ่นต่างแดนมันก็มีหลายแบบเนาะ บางคนไปด้วย ความสะดวกสบาย บางคนก็ไปเพราะว่า มีเหตุบีบบังคับ บางคนก็ไปเพราะว่าต้องดิ้นรนทำมาหากิน เพราะเหมือนกับบางคนไปเพราะมีหนี้สินเพราะผิดหวังชีวิต บางคนไปเพราะว่าอยากให้ครอบครัวให้พ่อแม่อยู่ดี แต่บางคนไปแบบว่า เขาไป แบบสบายๆเนาะ ไปก็มีคน support ไปก็ไม่ได้เหนื่อยไปเจอคนที่ดีหรือว่ามีญาติอยู่ทางโน้น แต่ดวงนี้ไปเพราะว่าเหตุการณ์มันบีบคั้น มันต้องไป และอีกอย่างก็ ดวงมันก็กำหนดไว้แล้วว่าเขาจะต้องไป ตั้งรกรากหรือไปเจริญเติบโตอยู่ที่อื่น เพราะว่า ดวงคู่ก็ บอกว่าดวงคู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะแต่เนี้ย ก็จะเน้นอยู่แล้วว่าเป็นคู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องไปตามเหตุการณ์ ที่ดวงมันกำหนดไว้ มันก็ไม่ผิดเนาะเพราะว่า ถ้าดวงชะตากำหนดแนวทางแล้ว เรามีหน้าที่เราฝืนกรรมไม่ได้หรอก เรามีหน้าที่อย่างเดียวเดินตามทำหน้าที่ของเรา ไปตามหน้าที่ของเราให้ดีอะนะเขาเรียกว่า ไม่วิตกกังวลไม่เครียดมากจนเกินไป มีหน้าที่อะไรก็ทำไปตามหน้าที่ของตัวเอง เนาะแบบว่า มัน จะยากมันจะลำบากแต่ว่าเราก็ ไม่เครียดเนาะเรียกว่าไม่เครียด มันเป็นการที่เราจะ ทำตัวให้สบายมันก็มีอยู่สองอย่างนะ มันก็ทางกายของเรา ทำทางกายของเราไม่ให้เครียด ทางร่างกายเราก็ทำไป หน้าที่ของเราทำไปแต่ทางจิตใจเราก็ต้องรู้จักการปล่อยวางนะคะ ถ้าคนเรารู้จักเข้าใจธรรมชาติเข้าใจโลกรู้จักการปล่อยวาง เราจะไม่ทุกข์อะไรมากมาย คนเราทุกข์เพราะว่า ไม่ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติอยากให้มันเป็นดั่งใจก็จะไปยึดไว้ไปแบกไว้เนาะ ไปยึดไปแบกไว้ มันก็ทำให้ เกิดความทุกข์ก่อความทุกข์เพราะว่า พอยึดไว้พอมันไม่ได้ดั่งใจเราก็จะเกิดความทุกข์ อยากให้มันเป็นแบบนี้อยากให้มันเป็นแบบนั้นไม่ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ คำว่าปล่อยไปตามธรรมชาติก็คือรู้มันไปตามเหตุการณ์ทำหน้าที่ของเราให้ดี อย่างวันนี้เราทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ของ ลูกทำหน้าที่ของ ภรรยาทำหน้าที่ของพี่ทำหน้าที่ของแม่ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีอ่ะเราทำหน้าที่ธุรกิจส่วนตัวหรือทำหน้าที่ลูกจ้างเราก็ต้องทำให้ดีเนาะ แบบไม่ใช่เราต้องคำว่าหน้าที่มันใช้ได้ทุกอย่าง ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ของเราให้ดีอ่ะ มันก็จะไม่มี ความสุขก็จะทำให้เราวุ่นวายแล้วว้าวุ่น ว้าวุ่นแล้วก็วุ่นวาย เพราะฉะนั้น นะ วันที่ 9 วันที่ 9 วันที่ 9 9 เมษา 9 เมษา ปากกาก็หมดซื้อมานาน มันไม่ออก 9 เมษา 57ตรงกับวัน อาทิตย์ อาทิตย์จันทร์อังคารตรงกับวันอังคารสาม ขึ้น 1 ค่ำ เดือน 1 ปีมะโรง ที่แล้วมะโรง ก็จะมาตั้งดวงเราก็